สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ประชาธรรมทอล์กนะคะช่องทางการสื่อสารใหม่ของสำนักข่าวประชาธรรมสถานีข่าวประชาชนเราจะอาศัยช่องทางนี้ค่ะในการพูดคุยกันนะคะไม่ว่าจะเรื่องประเด็นข่าวสารการเมืองเศรษฐกิจสังคม วันนี้ประชาธรรมทอล์กจะพูดคุยกับนักแปลอิสระท่านหนึ่งนะคะที่มีความสนใจประเด็นทางการเมืองเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นทางการเมืองที่เข้มข้นท่านหนึ่งในระยะ สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะเราไปพบกับคุณพิภพอุดมอิทธิพงศ์นักแปลอิสระท่านนี้กันเลยค่ะไปค่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้ผมก็มองว่า ก็เป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อจุดหนึ่งนะฮะ มันก็มีคงมีอีกหลายจุดกว่าที่จะมีการพัฒนาประชาธิปไตยได้ จริงจังนะฮะแต่ข้อสังเกตอันหนึ่งไม่รู้ว่ามีคนสังเกตเห็นหรือเปล่าว่า ในในบรรดาผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามีความพยายามอย่างมาก ที่จะทำตัวเป็นเป็นไพร่อะ
อืม
มีการไปขี่ควายบ้างมีการไปขี่แทรกเตอร์บ้างนะฮะมีการไปขี่รถป๊อกป๊อกมีการไปขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉพาะพรรคใหญ่นะฮะ พยายามทำตัวเป็นไพร่พยายามทำตัวให้ เป็นเหมือนคนชั้นล่างมากที่สุดซึ่งอันนี้ผมว่ามันยืนยันนะฮะมันยืนยันวาทกรรมหรือความคิดที่ว่า มันมีความแตกต่างเรื่องชนชั้นแล้วก็ความแตกต่างเรื่องชนชั้นเนี่ย หรือความรู้สึกว่ามันแตกต่างกันเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะในของทั้งในเรื่องของการความขัดแย้งทางการเมืองอะไรต่างๆ
ความที่นักการเมืองพยายามเป็นไพร่นะคะเป็นอาจเป็นแนวโน้มหนึ่งแต่มันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอะไรคือนักการเมืองที่ทำตัวเป็นไพร่พวกนี้ถ้าได้รับเลือกตั้งขึ้นแล้วเนี่ยจะจะเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองเขายังไงคะ
ผมคิดว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าเขาไม่ทำตามสัญญาเนี่ยผมว่าคนทวงเอาคืน <laughs> ผมว่าจะมีการทวงเอาคืน
อือฮึ
จากจากคนนะฮะซึ่งผมคิดว่าทำให้เขา น่าจะรับฟังแล้วก็ถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งก็คือมันต้อง accountable อ่ะต้องตรวจสอบได้มาก
การเปลี่ยนแปลงที่คนคาดหวังประดามีทั้งหลายเนี่ยการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างนะคะคุณพี่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมคะ
คือ ในในเชิงโครงสร้างผมคิดว่ามันก็เริ่มจากการเปลี่ยนเรื่องความคิดแหละ เพราะว่าคนแต่ก่อนก็จะมองว่าอ่าซื้อเสียงลองสังเกตดูสิฮะเที่ยวนี้จะมีการพูดกล่าวหาว่าชาวบ้านว่ามีการซื้อเสียงน้อยถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามีการซื้อเสียงก็ต้องมีคนไปแจ้งกกตถ้ามีคนไปแจ้งกกต พรรคการเมืองก็ถูกยุบ ใช่ไหมฮะดังนั้นการซื้อเสียงแบบที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยตาสีตาสาชัวร์รับเงินแหง อันนี้ผมว่ามีน้อยลงและจะมีการกล่าวหาแบบนี้ น้อยลงนะในแง่ของจิตสำนึกเนี่ยผมก็ว่าผมคิดว่ามันก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างนะฮะถ้าเราเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดของคนให้มองว่าจริงๆคนอีก สี่สิบกว่าล้านคนทั่วประเทศนะฮะไม่นับคนในเมืองไม่นับคนที่อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นบนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์มีเสียงและที่สำคัญเขาคิดได้ด้วย นะฮะเขาไม่ใช่แค่ว่า คุณจะลากจะจูงเขาไปไหนหรืออะไรต่างๆหรือว่าซื้อเสียง ผมคิดว่าคนคนจะเปลี่ยนความคิดตรงนี้พอสมควรนะฮะ
สามกรกฎาคมขอเชิญชวนชาวไทยไปเลือกตั้ง
อีกแล้วเหรอเลือกไปก็เหมือนเดิม
เบื่อ เหมือนเดิมอ่ะ
ขอไม่เกี่ยวด้วยพี่
มันเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมหรอกครับ
ที่ผ่านมายังมีคนที่ไม่ออกมาใช้สิทธิ์เป็นครึ่งค่อนประเทศ
ซึ่งตรงนี้คือพลังมหาศาลที่จะช่วยประเทศชาติได้
ออกมาเลือกตั้งด้วยกันนะครับสามกรกฎาคมแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาครับ
อย่าเพิ่งเบื่อ
อย่าหมดหวัง
อย่าวางมือ
ไปกันทั้งประเทศไปช่วยประเทศของเรา
เราคนไทยออกไปเลือกตั้ง
กกต
การเลือกตั้งที่จะเกิดจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะคะความคาดหวังของประชาชนยังมีมากไปกว่านั้นนะคะภาคประชาชนบางส่วนมีความคาดหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกับสถาบันหลักบางสถาบันในสังคมที่เขามองกันว่าเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประชาธิปไตยนะคะการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างขนาดนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เนี่ยต้องคุยกับคุณพิภพต่อนะคะคุณพิภพคิดว่าไงคะ
ผมคิดว่ามันเหมือน ภาษาอังกฤษเขาบอกว่ามันสนามฟุตบอลมันไม่เท่ากัน คือพอสนามมันไม่เท่ากันเนี่ยปรากฏการณ์ที่เราเกิดขึ้นหรือที่คนเสื้อแดงเขามักจะเรียกอ่ะก็คือว่าสองมาตรฐาน เพราะว่าสิ่งที่มันชัดเจนก็คือในแง่การทำหน้าที่ของระบบยุติธรรมนะฮะซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะนำไปสู่ความไม่พอใจ นำไปสู่การเดินขบวนประท้วง หลายต่อหลายครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินให้ยุบพรรค หรือตัดสินไม่ให้ยุบพรรคบางพรรคอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะถ้าเรามองดูพัฒนาการของประชาธิปไตยในช่วงเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นในหลายส่วนโดยเฉพาะสองขาแรก เรามีนายกที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะเรามีสสระบบปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งก็ไม่เลวนะฮะเพราะว่าเป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งของพรรคการเมือง แต่ถ้าเรามองดูระบบตุลาการล่ะ ผมคิดว่าเป็นยังเป็นสถาบันที่มีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็การแสดงบทบาทหลายๆครั้งเนี่ย ไม่ได้ช่วยปลดล็อกทางการเมือง กลับทำให้มีความวุ่นวายทางการเมืองมากขึ้น ก็คงต้องตั้งคำถามไปที่ว่าแล้วอำนาจตุลาการมาจากที่ไหนนะฮะอำนาจตุลาการในปัจจุบันเราก็เป็นที่รู้กันว่าก็ค่อนข้างจำกัดอยู่เฉพาะในแวดวงตุลาการเองนะฮะคณะกรรมการตุลาการก็เลือกกันขึ้นมาเฉพาะในข้าราชการตุลาการข้าราชการศาลเท่านั้นเองพูดตามตรงประชาชนก็ไม่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมประชาชนไม่มีส่วนร่วม ในระบอบตุลาการซึ่งผิดกับ หลายประเทศนะฮะที่มีพัฒนาการด้านประชาธิปไตยเข้มแข็งเนี่ยขาที่สามอย่างตุลาการเนี่ย ต้อง accountable ต้องตรวจสอบได้นะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยผู้พิพากษา ยกเว้นเฉพาะผู้พิพากษาศาลฎีกาผู้พิพากษาทุกระดับ มาจากการเลือกตั้งในลักษณะที่ว่าประชาชนเนี่ยไปคือไป confirm นะว่าเอาหรือไม่เอานะฮะคือไม่ได้เลือกตัวบุคคลแต่ว่าเอาคนเก่านี่แหละมาลงถ้าเกิดคนไม่เอาก็ค่อยเลือกคนใหม่ขึ้นมาอะไรแบบนี้ มันก็มันก็แน่นอนมันมีทั้งข้อดีข้อเสียมันก็มีคนวิจารณ์ว่าถ้าผู้พิพากษาเลือกตั้งขึ้นมาจะไม่เละเทะไปเหมือนสสหรือก็เป็นไปได้ก็ก็มีเหตุผลระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าเราก็คงต้อง เรียนรู้บทเรียนจากหลายๆประเทศแล้วเอามาประมวลส่วนไหนที่ดีเรานำมาใช้แต่ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเลือกตั้งแล้วเละเทะหมดถ้าอย่างนั้นผมว่าเราก็อย่าประกาศตัวเองเป็นประชาธิปไตยนะฮะ เราก็ประกาศตัวเองเป็นระบอบอื่นไป
การเมืองที่ตนบริหารอยู่กระทำการเลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรมแต่กลับเป็นผู้กระทำความผิดเสียเองอันเป็นความผิดที่ร้ายแรงและเป็นภัยคุกคามต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของประเทศ กรณีจึงมีเหตุสมควรที่จะต้องยุบพรรคการเมืองผู้ถูกร้องเพื่อให้เป็นมาตรฐาน พฤติกรรมทางการเมืองที่ดีงามและเพื่อให้เกิดผลในทางยับยั้งป้องกันมิให้เกิดการทำความผิดซ้ำขึ้นอีก ประเด็นที่สามหัวหน้าพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคการเมืองผู้ถูกร้องจะต้องถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือไม่ เห็นว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยสามสิบเอ็ด วรรคสอง บัญญัติไว้ว่าในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมืองนั้นให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของหัวหน้าพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคการเมืองดังกล่าวมีกำหนดห้าปีนับตั้งแต่วันที่มีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมือง
คุณพิภพคะแล้วก็ถ้าหลังการเลือกตั้งเนี่ยค่ะมันจะมีเหตุมีปัจจัยมีเงื่อนไขอะไรไหมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสถาบันหลักที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะ
ก็ผมคิดว่า ผลการเลือกตั้งนะฮะน่าจะเป็นตัวที่บ่งชี้อย่างหนึ่ง และถ้าสถาบันหลักซึ่งมีอำนาจอยู่ นะฮะ เข้าใจถึงเกมนะฮะเข้าใจถึงเกมเข้าใจถึงการเมือง เขาจะปรับตัวนะฮะ ถ้าเกิดว่าพรรคเดิมๆซึ่งเขาเคยต่อต้านยังได้รับเลือกตั้งเข้ามาค่อนข้างมากเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องปรับตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถาบันหลักอย่างทหารซึ่งหนุนหลังพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยก็คงต้องปรับตัวนะฮะ
แล้วพี่บอกว่าการจะเปลี่ยนแปลงของสถาบันหลักย่อมต้องรอผลการเลือกตั้งก่อน ถ้าพรรคที่ฝ่ายตัวเองไม่สนับสนุนได้รับเสียงมากแล้วก็เป็นการย้ำเตือนว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าจะต้องต้องมีเงื่อนไขนั้นเท่านั้นใช่ไหมคะถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง
ผมคิดว่าผลการเลือกตั้งค่อนข้างจะทำนายได้ค่อนข้างจะทำนายได้แม้แต่คุณอภิสิทธิ์เองก็ไม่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 กล้าพูดว่าตัวเองจะได้เสียงมากกว่าคู่แข่งนะอันนี้ผมคิดว่าเป็นผลการเลือกตั้งน่าจะเป็นสิ่งที่ทำนายได้ น่าจะเป็นสิ่งที่เรากำหนดไว้ได้ในใจเว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่ามีการ ใช้วิธีการที่ไม่ค่อยสอดคล้องกับครรลองประชาธิปไตยนะฮะที่เราเรียกว่าเป็นการโกงเลือกตั้งประมาณนั้นนะฮะถ้าเราดูจากการพิมพ์บัตรนะฮะซึ่งมีการพิมพ์บัตรเกินกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าไม่ว่าจะใช้ข้อแก้ตัวไหนก็อธิบายได้ยากว่าถึงแม้จะมีบางเขตที่มีคนมาลงเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราแจกไปทุกเขตหรือเราทำ buffer ไว้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็เหลือเฟือเพราะว่า อัตราการมาใช้สิทธิ์เนี่ยไม่เคยเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศไทยนะฮะฉะนั้น คืออันนี้มันค่อนข้างเป็นสิ่งที่ชัดเจนอะว่ามันเป็น สัญญาณที่บ่งชี้ความไม่ปกติ ของกระบวนการเลือกตั้งนะฮะซึ่งถ้าเกิดเหตุแบบนั้นขึ้นมาก็คงเป็นเรื่องที่ ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุทางการเมืองแล้วผมคิดว่าสังคมไทยก็จะ วุ่นวายอีก